สวัสดีครับมื้อนี้ อ้ายเพิ่นชวนมาเอา เอาเพิงออกจากวัดนะครับ เนื่องจากไอ้ เพิงเนี่ยมันมันกวนแม่ออกเวลาแม่ออกมาจำศีลนะครับเพิ่นเลยขอความช่วยเหลือมานะครับผม นี่ครับเพิงมันอยู่แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เลยขอไอ้รถกระเช้าทางเทศบาลมานะครับผมเพราะว่าคันเราใช้บันไดมันอันตรายนะครับ ก็เลยสิใช้รถกระเช้านะครับผม อย่าฟ้าวไปใกล้มันเลยเด้อข้อยก็ย้านอยู่เดะคันข้อยบ่ทันพร้อม
โอ้ยผู้ใดบ่ย้านเนาะ แนวมีพิษเนาะ
เอาโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นไปทางเทิงก่อน ว้ายอย่าเฮ็ดอิหยังเจ้าอะ ขึ้นเลย กูละเสียวนำกันเลยเว้ย
เข้าไปครบสูงอ่ะ
อีกหน่อยหนึง ว้ายอย่าเฮ็ดหยัง พอพอ เฮ็ดเข้าไป โอ้ยเพิงห้าง มันมีหยังดอกห้าง
สุดแล้วสุดแล้ว
ครับครับ โอ้เล่นเปิดขาสั่นเลยเว้ยเป็นงอกงแงกแงกเว้ย โอ้เผิงมันมีหยังดอก มันมีหยังได้เนี่ย มันเป็นเพิงห้างเลยเชื่อ บ่ถึงเว้ยเนาะมันเลยเสียวๆเลยจะเศร้าเลยไหม มีหยังนะครับ โอ้ยขี่กับเศร้ายักเทียขี่เทียแหลกเสียวขนาดวะ มันก็กระเทือนกระเทือนแหม โอ้ย เสียวเว้ย ปวดคักปวด จะจังไดสิได้ล่ะมันก็บ่ฮอดว่ะ
ฮะ
จังไดมันสิออกให้ล่ะบัดนี้
โอ้เจ๊เข้าไป ก็ถึงบ่
ว่าบ่ถึง
ฮะ
บ่ถึงแล้วไหมครับ
สุดหรอแม่ สุดแล้ว
ว่าว่า
เออ เกี่ยวหรอมั้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปอบอันนี้มันก่อน
ฮะ
ไปทำที่ใหม่นะครับ โอ้ยก็นักเยี่ยมแล้ว คืออยากลงกับวืดลงเลยเว้ย
เราบ่สันทัดบ่สันทัด
<laughs>
อ่านิ่มว่าวะเนี่ย
เนี่ยยังเสียใครอยู่ มันคือเมื่อกี้ที่หัวใจฮักวามฮักวามวะ เรียบร้อยนะครับผมก็คือ
ว่ามันเพียงที่อยู่
จำเป็นนะครับที่ได้ซ้ำนี่ เพราะว่าห้างกับว่ามีหยังนะครับผม ไปท้ายงามๆเกิดผลเสียวข้าเจ้าบ่เคยขี่